สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังเตรียมตัวไปทะเลไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำนะคะ การเตรียมร่างกายให้พร้อมก็สำคัญค่ะ ก่อนที่เราจะลงเล่นน้ำทะเลก็ควรจะมีการยืดกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อลดการเป็นตะคริวในน้ำแล้วก็จะสามารถทำให้เราเล่นน้ำได้อย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ อยากรู้ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วหรือยังถ้าอย่างนั้นตามดูในคลิปกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งนะคะ ประสานมือ บิดแขนขึ้นเหนือศีรษะยืดขึ้นตรงๆนะคะ นับค้างไว้ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ ห้ามกั้นหายใจนะคะ จากนั้นกวาดมือลง วางแขนแนบข้างลำตัวค่ะ ทำซ้ำ สามถึงสิบ ครั้งนะคะ ท่านี้จะช่วยยืดบริเวณด้านข้าง แล้วก็แขนของเรา ตั้งแต่หัวไหล่ไปจนถึงปลายนิ้วมือเลยค่ะ ท่าที่สองนะคะ ประสานมือยืดไปด้านหน้าค่ะ โดยพยายามโก่งตัวไปด้านหลังนะคะ คล้ายๆกับท่าแมวขู่ค่ะ ทำค้างไว้นะคะ นับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ จากนั้นลดแขนลง ทำซ้ำ สามถึงสิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะคะ ท่าถัดไปค่ะ ให้เอามือข้างหนึ่งนะคะ พาดไปด้านหลัง โดยให้ฝ่ามืออยู่บริเวณท้ายทอยหรือระหว่างสะบักค่ะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงข้อศอกให้เอียงแนบเข้าหาศีรษะ ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง ท่านี้นะคะจะสามารถยืดกล้ามเนื้อบริเวณสะบัก หัวไหล่ แล้วก็ด้านข้างของแขนของเรานะคะ ทำสลับกันสองข้างเลยค่ะ ขณะทำห้ามกลั้นหายใจนะคะ ท่าต่อไปของเรานะคะ ให้ยืนกางขาระดับสะโพก มือเท้าเอวทั้งสองข้าง บิดลำตัว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ จากนั้นหันกลับมาด้านตรงค่ะ ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้งนะคะ และกลับมาทางด้านหน้าตรงสลับกันทั้งสองด้านค่ะ ขณะทำไม่กั้นหายใจนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ให้กางขาระดับสะโพก เอื้อมมือแตะลงไปนะคะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราก้มได้นะคะ ให้รู้สึกตึงที่บริเวณเอว ต้นขาหรือน่องนะคะ เพียงเล็กน้อย ไม่ทำจนรู้สึกเจ็บนะคะ ทำค้างไว้ท่าละนับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำประมาณ สามถึงสิบ ครั้งค่ะ ท่าถัดไปค่ะ กางขาให้ขาข้างใดข้างหนึ่งอยู่ด้านหน้า ขาอีกด้านหนึ่งอยู่ด้านหลังนะคะ ขาทั้งสองข้างฝ่าเท้าจะต้องแนบติดกับพื้น วิธีการยืดก็คือให้งอเข่าที่อยู่ทางด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ โดยให้รู้สึกตึงที่น่องและขาทางด้านหลัง ทำซ้ำสลับกันทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งทำประมาณ สามถึงสิบ ครั้งค่ะ มีทริคนิดนึงนะคะก็คือ ตอนที่เรางอ อย่าให้เข่าเลยข้อเท้าของเราไปนะคะ ท่าถัดไปค่ะ ให้กางแขนออก มือข้างหนึ่งจับบริเวณปลายเท้า ข้างที่ขาพับไปทางด้านหลัง นับค้างไว้ หนึ่งถึงสิบ จากนั้นวางขาลง ทำซ้ำ สามถึงสิบ ครั้งต่อหนึ่งข้างนะคะ ทำสลับสองข้างค่ะ ท่านี้นะคะ ใครที่มีขาหรือการทรงตัวที่ไม่มั่นคง สามารถจับกับต้นไม้หรือโต๊ะที่ทำให้เรามีความมั่นคงเพิ่มขึ้นได้นะคะ ท่าถัดไปค่ะ เป็นท่ากอดเข่าชิดอกนะคะ ในท่ายืน คือให้งอเข่าขึ้นมานะคะ และใช้มือสองข้าง กอดรัดเข่าให้แนบกับลำตัวมากที่สุดค่ะ ทำซ้ำ สามถึงสิบ ครั้งนะคะ สลับกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ท่านี้นะคะ ใครที่ทรงตัวไม่ค่อยดี อาจจะใช้การจับต้นไม้ จับโต๊ะ เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับตนเองได้ค่ะ หลังจากที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วนะคะ เราก็จะมาวอร์มร่างกายให้กระฉับกระเฉง โดยการหมุนไหล่กลับไปกลับมานะคะ หมุนคอกลับไปกลับมา หมุนขา สิบรอบ หมุนหัวไหล่ สิบรอบ จากนั้นนะคะ ก็เริ่มจ็อกกิ้งเบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นน้ำทะเลได้เลยค่ะ